สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์น่ารู้กับคุณครูชมพู่อีกเช่นเคยนะคะ เอ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าวันนี้คุณครูชมพู่และพี่เปรอะอยู่ที่ไหนกันนะ เก่งมากเลยค่ะ เราอยู่กันที่ตลาดนั่นเอง ครูชมพู่และพี่เปรอะจะพาเด็กๆไปเที่ยวชมตลาดกัน เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ ว้าว มีร้านค้าขายของหลายร้านเลยค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ เด็กๆรู้ไหมคะว่า เวลาเราซื้อของจากแม่ค้า เราจะทราบน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ ที่เราซื้อได้อย่างไรกันนะ อ่า วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักกับเรื่องการวัดน้ำหนักกัน เด็กๆเคยเห็นเครื่องชั่งเครื่องนี้ที่ตลาดกันไหมเอ่ย เจ้าเครื่องนี้นะคะมีชื่อว่า เครื่องชั่งสปริงนั่นเอง เวลาที่เด็กๆเนี่ยไปเดินตลาดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆจะเห็นเครื่องชั่ง ใช่ไหมคะอ่ะเจ้าเครื่องนี้นะคะจะใช้ชั่งน้ำหนักของสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มากนักนะ เรามาดูการวัดน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันนะคะเด็กๆอ่ะ คุณครูเนี่ยจะใช้ลูกแก้วเป็นหน่วยในการวัดนะคะ มีตาชั่งแล้วก็คุณครูจะชั่งแว่นตาหนึ่งอันนะคะ ดูสิว่าคุณครูต้องใช้ ลูกแก้วกี่ลูกนะ อ่าคุณครูใช้ลูกแก้วสามลูกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแว่นตาอันนี้หนักเท่ากับสามลูกแก้วนั่นเอง ส่วนเครื่องชั่งเครื่องที่สองนะคะ คุณครูจะชั่งแว่นตาสองอัน แล้วคุณครูต้องใช้ลูกแก้วทั้งหมด กี่ลูกคะเด็กๆ นับสิ อ่า หกลูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแว่นตาสองอันเนี้ยจะมีน้ำหนักเท่ากับลูกแก้วหกลูกนั่นเอง เราจะรู้น้ำหนักของสิ่งของต่างๆได้จากการชั่งนะคะ แต่ว่าลูกแก้วเนี่ยไม่ใช่หน่วยมาตรฐานที่เด็กๆเนี่ยจะนำไปชั่งได้นะคะ เวลาที่เด็กๆไปซื้อของที่ตลาดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะต้องใช้เครื่องวัดน้ำหนักที่เป็นมาตรฐานเลยนะ อ่ะมาดูกันซิ การวัดน้ำหนักเป็นขีดและกิโลกรัมนะคะเด็กๆ เด็กๆจำไว้เลยนะคะว่าขีดและกิโลกรัมเป็นหน่วยการวัดน้ำหนักที่เป็นมาตรฐานเลย ขีดเป็นหน่วยมาตรฐานไทยในการวัดน้ำหนักของสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มาก เช่น ขนุน เนื้อหมู อ่า เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเนื้อหมูเนี่ยเป็นชิ้นๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีน้ำหนักที่ไม่มาก กบ แล้วก็ผักชีนะคะ ต่อไปก็เป็นกิโลกรัมนะคะ เป็นหน่วยมาตรฐานในการวัดน้ำหนักของสิ่งของที่มีน้ำหนักมากขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูซิ มีทุเรียนนะคะ ข้าวสาร เนื้อหมู อ่า เนื้อหมู แต่เนื้อหมูชิ้นนี้เป็นยังไงคะเด็กๆ ชิ้นใหญ่กว่าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เป็นกิโลกรัมในการชั่งน้ำหนักนั่นเอง แล้วก็ปลานิล อ่า ปลานิลนี่ของโปรดพี่เปรอะเลยใช่ไหม อ่า เรามาดูเครื่องมือที่ใช้วัดน้ำหนักที่บอกหน่วยการวัดเป็นมาตรฐานกันนะคะ เครื่องมือที่ใช้วัดน้ำหนักเรียกว่าเครื่องชั่ง มีหลายชนิดนะคะเด็กๆ อ่ะมาดูซิ เครื่องชั่งสปริง เด็กๆได้รู้จักกันไปในตอนต้นแล้วใช่ไหมคะ ก็จะใช้ชั่งน้ำหนักสิ่งของทั่วไปเช่นผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์นั่นเอง อ่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าก่อนที่จะวางสิ่งของบนเครื่องชั่งเนี่ย จะต้องดูว่าเข็มเนี่ยชี้ที่เลขศูนย์หรือเปล่านะคะ ถ้าเครื่องชั่งที่เป็นมาตรฐานเนี่ย เข็มจะต้องชี้ที่เลขศูนย์เสมอ แล้วเวลาที่จะนำสิ่งของมาวางก็คือวางไว้บนจานของเครื่องชั่งนั่นเองนะคะ อ่ะ คุณครูจะนำแตงโมมาวางนะคะ อ่ะ เด็กๆดูซิว่าแตงโมหนักเท่าไหร่ อ่า เวลาอ่านค่านะคะ ก็คืออ่านตามเข็มของเครื่องชั่งนั่นเองนะคะ เครื่องชั่งต่อไปก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ ก็ไว้ใช้ชั่งน้ำหนักตัวของเด็กๆนั่นเอง อ่ะ เด็กๆจำไว้เสมอเลยว่าก่อนที่เด็กๆจะขึ้นไปบนเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ เข็มก็จะชี้ที่เลขศูนย์เสมอ พอเด็กๆขึ้นไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ อ่านน้ำหนักของเด็กๆเนี่ยบนเครื่องชั่งได้เลย เครื่องชั่งต่อไปก็คือเครื่องชั่งไฟฟ้า ก็จะใช้ชั่งผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์นั่นเอง เด็กๆเคยเห็นไหมคะอ่าหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ พอเด็กๆวางสิ่งของบนเครื่องชั่ง น้ำหนักของสิ่งของก็จะปรากฏตัวเลขขึ้นบนหน้าจอนะคะ เครื่องชั่งชนิดนี้ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ เรามาดูการชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดด้วยเครื่องชั่งสปริงกันบ้างนะคะอ่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเครื่องชั่งสปริง มาดูซิว่าอ่านค่าบนเครื่องชั่งสปริงอย่างไร ในเครื่องชั่งสปริงนะคะ มีอยู่เจ็ดกิโลกรัม อ่าเด็กๆเห็นที่คุณครูวงไว้ไหมคะ เวลาเด็กๆดูนะคะ จากเลขศูนย์ จนถึงเลขหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าหนึ่งกิโลกรัม จากนั้น ก็คือสองกิโลกรัม สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ดกิโลกรัมนั่นเอง จะมีอยู่เจ็ดช่องใหญ่นะคะ แต่ละช่องเนี่ยก็คือหนึ่งกิโลกรัมแบบที่คุณครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่ะเด็กๆเห็นไหมว่าจากเลขศูนย์ถึงเลขหนึ่งเนี่ยก็คือหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็สองกิโลกรัม หนึ่งช่องใหญ่ เห็นที่คุณครูวงกลมสีเขียวใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าหนึ่งช่องใหญ่หรือหนึ่งกิโลกรัมนั่นเอง อ่ะ จะมีสิบช่องเล็ก เด็กๆเห็นสีแดงๆที่ครูขีดไว้ใช่ไหมคะ จากเลขศูนย์ถึงเลขหนึ่งเนี่ย จะมีสิบช่องเล็กอยู่ในนั้นเลย แต่ละช่องนะคะ เขาเรียกว่าหนึ่งขีด เด็กๆเห็นขีดเล็กๆเล็กๆไหมคะอ่ะ ถ้าเกิดว่าเข็มเนี่ยชี้ไปที่ขีดที่หนึ่ง เรียกว่าหนึ่งขีด ชี้ไปที่ขีดที่สองก็คือสองขีดนั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่า ก่อนที่เด็กๆเนี่ยจะวางสิ่งของบนเครื่องชั่งเนี่ยต้องดูว่าเข็มของเครื่องชั่งชี้ที่เลขศูนย์หรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าเกิดเข็มของเครื่องชั่งนะคะ ไปอยู่ที่ตัวเลขอื่นแสดงว่าเครื่องชั่งไม่ใช่มาตรฐานแล้วนะคะอ่ะ คุณครูจะชั่งส้มนะคะอ่ะเด็กๆดูซิส้มเนี่ยหนักเท่าไหร่นะ จากเลขศูนย์นะคะเด็กๆนับมาอีกหนึ่งขีดสองขีดแล้วก็ สามขีดนั่นเองเพราะฉะนั้น เข็มของเครื่องชั่งเคลื่อนไปสามขีดก็คือส้มหนักสามขีดนั่นเอง ไหนมาดูกันสิคะว่าเราจะซื้ออะไรกันดีนะ อ่า ครูชมพู่จะซื้อ แตงโมอ่ะเด็กๆช่วยคุณครูดูหน่อยสิคะว่าแตงโมหนักกี่กิโลคะ เก่งมากเลยค่ะเข็มเครื่องชั่งนะคะชี้ที่เลขสองแสดงว่าแตงโมหนักสองกิโลกรัมนั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆอ่ะไหนดูซิต่อไปจะซื้ออะไรดีนะ อ๋อ พี่เปิดจะซื้อ หมูนั่นเองค่ะอ่ะดูซิหมูหนักเท่าไหร่ เก่งมากๆเลยค่ะหมูนะคะหนักห้าขีดนั่นเอง พี่เปรอะบอกว่า ยังไม่อิ่มเลยจ้าเพราะฉะนั้นเราจะซื้อ หมูเพิ่มนะคะเด็กๆอ่ะดูซิ หมูชิ้นนี้โอ้โห หนักกี่กิโลนะคะเด็กๆดูซิ หนักตั้ง ห้ากิโลกรัมนั่นเองค่ะโอ้โหพี่เปิดกินจุมากๆเลยนะคะ แล้วครูชมพู่ก็จะซื้อมะม่วงเพิ่มค่ะเด็กๆอ่ะเด็กๆช่วยคุณครูดูหน่อยสิคะ มะม่วงหนักเท่าไหร่ เก่งมากเลยค่ะ มะม่วงนะคะหนักหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองอ่า เรามาลองเปรียบเทียบน้ำหนักกันบ้างนะคะอ่า การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของด้วยการใช้มือของเด็กๆลองยกสิ่งของแล้วลองเปรียบเทียบกันดูนะคะอ่ะ อย่างแรกเลยนะคะเราจะใช้ ขนมปังนะคะ เปรียบเทียบกับ แอปเปิลนั่นเองเด็กๆว่าขนมปังกับแอปเปิล อะไรหนักกว่ากันนะ เก่งมากเลยค่ะ ขนมปังนะคะก็ต้องเบากว่าแอปเปิลหรือแอปเปิลหนักกว่าขนมปังนั่นเองอ่ะมาดูอีก คุณครูจะใช้ กะหล่ำปีกับ ผักชีอ่ะเด็กๆว่าอะไรหนักกว่ากัน ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากเลยค่ะ ก็ต้องเป็นกะหล่ำปีหนักกว่าผักชีแน่นอนถูกไหมคะหรือผักชีเบากว่ากะหล่ำปี เมื่อนำสิ่งของตั้งแต่สองสิ่งนะคะที่มีน้ำหนักเนี่ยต่างกันมาเปรียบเทียบน้ำหนักด้วยการยกมือทั้งสองข้างนะคะก็จะบอกได้ว่าสิ่งใดหนักกว่าหรือเบากว่านั่นเอง มาลองเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของด้วยการชั่งกันบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะอ่ะเด็กๆดู มะเขือเทศใช่ไหมคะมะเขือเทศเนี่ยหนักเท่าไหร่ อ่ามะเขือเทศนะคะหนักห้าขีด กับอย่างที่สองเนี่ยคุณครูจะ ชั่งเห็ดฟางนั่นเองอ่ะเห็ดฟางหนักกี่ขีดคะเด็กๆดูซิ เห็ดฟางหนักสามขีดอ่ะ เปรียบเทียบระหว่างมะเขือเทศกับเห็ดฟางเลยค่ะเด็กๆว่าอะไรหนักกว่า เก่งมากเลยมะเขือเทศหนักกว่าเห็ดฟางถูกต้องไหมคะอ่าใครตอบถูกบ้างเอ่ย เราซื้อของครบกันแล้วใช่ไหมพี่เปรอะ วันนี้เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะช่วยครูชมพู่และพี่เปรอะเลือกซื้อของและอ่านค่าน้ำหนักของสิ่งของต่างๆด้วย เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะครูชมพู่และพี่เปรอะต้องขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ